เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมประเทศพม่าซึ่งเคยยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคของเราวันนี้กลับไม่เหลืออะไรเลยอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พม่าต้องเข้าสู่ยุคมืดคนพม่าจำนวนมากไม่สามารถทนอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศตัวเองได้ต้องระหกระเหินมาพักพิงอยู่ในไทยหลายคนอาจเคยเห็นแต่ภาพความยากจนของพม่าจนชินตาจนนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าพม่าจะเคยยิ่งใหญ่ได้อย่างไรแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าพม่าเคยเป็นประเทศที่เจริญและร่ำรวยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้แต่พม่าเริ่มสะดุดขาตัวเองตอนที่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาจนแตกได้นั่นแหละครับหลายคนอาจจะงงว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรการยึดกรุงศรีอยุธยาจะไปเกี่ยวอะไรกับการตกต่ำของประเทศแทนที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าพร้อมแล้วผมจะอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกันครับพม่านั้นเคยปกครองด้วยระบอบกษัตริย์มาก่อนแต่มาสิ้นสุดระบอบกษัตริย์เพราะการตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษในสมัยพระเจ้าสีปอกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์อลองพญาเมื่อปีพ.ศ. 2489 นี่แหละครับก่อนสมัยล่าอาณานิคมทั้งไทยกับพม่าเป็นสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากในละแวกนี้ควบคู่กันมาเลยโดยเฉพาะกรุงศรีอยุธยานั้นมีชื่อเสียงไปทุกทิศว่าเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่อย่างมากมีความเจริญรุ่งเรืองมากถึงมากที่สุดเลยดังนั้นการที่พม่าตีเอากรุงศรีอยุธยาได้ย่อมสร้างความคิดของพม่าว่าพม่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมได้ในภูมิภาคนี้อีกแล้วหลังจากที่พม่ากำลังหยิ่งผยองยกยอในความยิ่งใหญ่ของตัวเองได้ไม่นานโลกก็เข้าสู่ยุคของการล่าอาณานิคมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งพม่าและไทยเองก็ไม่ได้รอดพ้นจากสายตาของมหาอำนาจชาติตะวันตกชาติตะวันตกเข้ามาหาเรื่องทำสงครามอยู่เรื่อยๆแต่หนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างพม่าซึ่งเป็นความคิดของพม่าเองแม้แต่กรุงศรีอยุธยายังยอมสยบมีหรือจะยอมแพ้ฝรั่งได้ง่ายๆซ้ำยังมองฝรั่งอย่างดูแคลนอีกต่างหากไม่ได้สนใจเลยว่าโลกภายนอกก้าวไปถึงไหนกันแล้วแม้ว่าจะถูกอังกฤษกินแดนทางใต้ไปเรื่อยๆแต่เพราะการหลอกตัวเองไปวันๆว่ายังมีอำนาจอยู่นี่เองทำให้การที่ฝรั่งเข้ามาครองเมืองได้กลับทำให้พม่าคิดว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์พม่าที่ให้ฝรั่งเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารไปซะอย่างนั้นกษัตริย์พม่าที่เอาแต่คิดว่าพม่านั้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ต้องดำรงอยู่ด้วยระบอบความเชื่อแบบเก่าๆโดยไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงแม้แต่คนพม่าเองยังทนไม่ได้ต้องหนีลงไปอยู่ในพม่าตอนใต้ที่เริ่มเป็นเขตของอังกฤษมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะเกิดสงครามพม่าอังกฤษนั้นพม่าได้เข้าตีแคว้นอัสสัมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดียเพราะคิดว่าตัวเองสามารถสู้กับอังกฤษได้จนเป็นที่มาของสงครามพม่าอังกฤษนั่นเองคงไม่ต้องเล่านะครับว่าผลจากการต่อสู้จะเป็นยังไง เพราะพม่าก็แพ้ยับเยิน มีบันทึกไว้อีกว่า ทหารพม่าถือหอกดาบมาสู้กับปืนใหญ่ของอังกฤษอีก และแล้วในที่สุดพม่าก็ต้องสูญเสียอิสรภาพ ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอย่างเต็มตัวในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในขณะที่กษัตริย์ไทยกำลังเป็นที่รักใคร่ของประชาชน พม่ากลับสูญเสียระบอบกษัตริย์ที่มีมาอย่างยาวนานแบบไร้เกียรติและน่าเวทนาเป็นที่สุดในทางตรงกันข้าม ไทยเราที่เพิ่งได้บทเรียนจากการเสียกรุงมาไม่นานก่อนหน้านั้น กลับช่วยให้เราถ่อมตัว และมองทุกอย่างให้เป็นความจริงมากขึ้น สังเกตได้จากพระมหากษัตริย์ของไทยเราทุกพระองค์ล้วนอยู่ในทศพิธราชธรรม และพร้อมที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจในยุโรปทุกประเทศ แล้วก็นำบทเรียนจากคราวที่กรุงแตกนั้นนำมาพัฒนาและก็ปรับปรุงประเทศของเราให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้น และพัฒนาประเทศขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับในภูมิภาค แต่ในขณะเดียวกัน ทั้งลาว กัมพูชา พม่ากลับไม่รอดพ้นจากน้ำมือของชาติตะวันตกทั้งสิ้น ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย พอโลกเข้าสู่ยุคใหม่ อังกฤษเริ่มเบื่อการเป็นเจ้าอาณานิคม และคืนอิสรภาพให้แก่พม่า เมื่อปีพ.ศ. 2490 โดยการรวมเอาทุกชนเผ่าเข้าไว้ด้วยกัน แล้วตั้งให้เป็นสหภาพพม่า แล้วชนกลุ่มน้อยหรือชนเผ่าเหล่านี้ก็ไม่ค่อยชอบหน้ากันเท่าไหร่นัก สิ่งที่อังกฤษให้จึงเป็นเหมือนระเบิดเวลาเอาไว้ให้กับชาวบ้านตาดำๆอย่างเลี่ยงไม่ได้ ตอนเป็นเมืองขึ้น อังกฤษยังพอคุมทุกฝ่ายให้อยู่ในระเบียบได้ แต่อยู่ๆมาชิ่งหนีไป โดยไม่จัดการปัญหาให้เรียบร้อยเสียก่อน รัฐบาลพม่าเองก็ดูเหมือนจะเข็ดกับชาวต่างชาติเป็นอย่างยิ่ง เรียกได้ว่าแทบจะปิดประเทศไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ากันเลยทีเดียว พอหมดศึกภายนอกศึกภายในก็เริ่มต้นทันที ข่าวสารภายนอกถูกตัดขาด เหตุการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มต่างๆก็ต้องการแยกตัวเป็นอิสระ สงครามมีอยู่ทั่วไป จนรัฐบาลพม่าต้องแปลงร่างเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารอย่างสมบูรณ์แบบจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ ทุกอย่างที่ขึ้นสูงย่อมต้องตกลงสักวันหนึ่ง คตินี้ดูเหมือนจะเป็นสัจธรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย แต่จะมีสักกี่คนที่จะทำใจได้ในยามขาลง ถ้ายังยอมรับได้ก็คงจะประคองตัวให้ผ่านไปได้อย่างไม่เจ็บตัวมากนัก และอันที่จริง การที่เราต้องพบกับความสูญเสียบางอย่าง ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆใหม่ๆก็ได้ เพราะความพ่ายแพ้มักทำให้เราถ่อมตัวและตาสว่าง อย่างที่ไทยเราได้บทเรียนมาจากการเสียกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม P Tells ขอลอนไปก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ